โอมคเนศายะนมหา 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 วันนี้นะคะเราจะ มา ใช้ เซียมซี จิ๋วมั่งมีร่ำรวย ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถูก หวย รางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสองใบจำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านทางแอปเป่าตัง สำหรับคลิปนี้ก็จะดูแค่เลขท้ายสองตัวนะ จะใช้เวลาดูแป๊บเดียวค่ะ จะดูทั้งหมดก็ สามครั้งพอ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะ โอมคเนศายะนมหา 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 นะมามีมา เงินทองจงมา ลาภมา พุทธังเงินมา สังฆังเงิน พุทธังเงินมา ธัมมังเงินมา สังฆังเงินมา โอมความร่ำรวยจงมา มาด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา สาม สาม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดมพิมพ์เสนก่อน กุ้มใจ กุ้มใจอยากถูกหวย ห้า โอมสีคเนศายะนะมหา โอมสีคเนศายะ โอมเจมาตากีมหาลักษมี โอมพระสุรสวดี โอม โอมภควเตมหาสุรสวดีนมหา โอมภควเตมหาเทวี อุมานมหา ห้าห้า เออดี ห้าห้า ฮ่าฮ่าฮ่า อีกทีหนึ่งนะคะ มันจะไปออกหวยลาวอ่ะนะ สาม สามเก้า ทีนี้เราจะมาดูเลขสามตัวนะคะ มันออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เจ็ดสองเจ็ดเนี่ย จะมาดูเลขสามตัว เอาห้ารอบนะคะ เอาไว้หน้านะ เลขเดิมอ่ะ เจ็ดสองสอง สองหก สองหกสาม สองสองอีกแล้ว เอาไว้ด้านหลัง สองสองเก้า นี่เลขเดิม เก้าเจ็ดหนึ่ง หมดแล้วค่ะ